เอาตายเลย
ผม
พวกเราผมน้องกันนะ
ไอ้ไอ้ไม่ไม่พี่ผมโดน
นี่ไง
ไอ้ตายปะ
แจ้งคอนเทนต์อะไรเองอ่ะ มันแดงมันแดง ตาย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 
สวย
หกลูก
เฮ้ย
เฮ้ย
กูกดกูกดไอ้เคสปะ
ได้ได้คาเรา
ใช่
น้อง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 มาผม ตาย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 
มีวิ่งทาง หลังห้องน้ำเลยพี่หน้าห้องน้ำพี่เลยเออตรงเนี้ย
เคสอะ
อะไรอะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเอา
ถ้าผมพี่ชายปะ
ไม่ หวยลูกซองเต็มหัวเฮ้ย
หมวกไม่หลุดด้วยนะพี่เจมส์ดูดิ
เออ สวย
วิ่งถนนเต็มเลย
เออ สองตัวเห็นสองตัว
บ้านหลังนี้เออ
น้องตัวหนึ่งเหลือสามชั้นสองตัว มันอยู่ชั้นไหน
เจ็บโคตรเจ็บเฮ้ยเฮ้ยอยู่สามชั้นชั้นสอง
น็อกสองน็อกสองน็อกสองเหลือชั้นสามชั้นดาดฟ้า
เออเหลือสามชั้นสองตัว ข้างนอกหมดแล้ว
ไหนพออย่างเงี้ย
หมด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 
สวย
พวกพวกเองไม่ต้องยิงใจเย็นน้อง
สวย
ไปค่าโทรศัพท์เอาใช้เน็ต มือถือ
หน้ากูน็อก
โอเคเหลือที่ผม บ้าน
หมดหมดหมดถอยกลับได้
โอเคหมดหมดที่หนึ่ง
ดัดฟ้าน็อกดัดฟ้าน็อก ชุบได้ปะ
จุบได้
น่าจะต้องชุบอะเพราะมันนานละ
มาสโมกลงมา
น็อกตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งหน้ากู ตายปะเนี่ย ขอตัวข้ามน็อก
ไอ้เหี้ยยิงกูโดนอยู่ อ๋อขึ้นมาบ้านผมแล้วนะ ขึ้นมาบ้านผมแล้วนะ บ้านผมแล้วบ้าน
เหลือตัวเดียวป่ะบนหัวบนกับไอโชกุนอะ
บ้านผมบ้านผมเออเลยเลยเดียว
สวยเหี้ยชูได้ปะน่ะ
สวยดึงได้ดึงได้สบาย
เออ
ดาดฟ้ามี
ดัดฟ้าน็อก
เฮ้ยมันจะมันจะขึ้นไปชุบ เออขึ้นไปแล้ว
น้องน้องน้อง ตรงนี้ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง น็อกตัวหนึ่งว่านี้
ไปแบ่งไอ้พวก
วะ หากรอบแป๊บนึง
เฮ้ยมันจะ มันเจอซอง
เฮ้ยไฟ ไฟใคร
ไฟมันมันโดนตัวเอง
เพื่อนโดนไหนอะเพื่อนอะ
อ่า
ไม่น่ากูดิ่งงั้นอะ ไป
เพื่อน หลังนี้ก็มีนะ
น็อก
หลังนี้ก็มีนะฟ้าฟ้าผม
เออบางฟ้ารู้อยู่ บนหัวไม่ชัวร์ยังไม่รู้ว่าหมดปะเดินขึ้นไปหน่อย มีบนหัวบนหัวมีบนหัวมี
หลังเข้า
หลังเองเหรอ
นี่ไงเฮียลูกซองหัวควยเจ็บมากพี่อยู่ตรงกลาง สวย บ้านฟ้ายิงกันอยู่เมื่อกี้
ตาย
มีมีปืนด้วย
มันลงมาแล้วบ้านที่กูบอก
ขวยเฮีย
อ่าได้รุ่น
พี่เจมส์
มันนั่งอยู่ในโกดัง
วันเสาร์
สวย ชุดแดงเนาะชุดนอนอะ น็อกสอง
ชุดดำ ชุดดำบ้านนี้
แตะแตะ แตะได้เปล่าเออแตะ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  หน้า เอา
เคสไม่งอยู่ไหนวะ
หมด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 ตีใหม่มาตีใหม่มา
เยอะๆจังวะ
ใครบอกว่า
เหมือนอยู่บันไดเลยไอ้ฟุก มันน็อกละมันกำระเบิดไว้ มันตาย
เหรอ
อะไรอ่ะเฮ้ย
ไม่ไปยิงกู
มันจะลูกซองมา
ไม่เช็คบันไดเลย สวยเฟิร์สรอดปะ
รอพี่
ดึงเลยพี่
วิ่งถอยละจู้
ช่วงนี้ไม่ได้จับเหมาบ่อย
เฮ้ยน็อกตัวหนึ่ง
ไม่ผมบอกวะ
ปกติ
ดังยังพี่ ดังขึ้นปะ
ปกตินะมันก็ เราจะตายปะเนี่ยเราโยนแล้วเราวิ่งขึ้นมาเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ เมื่อกี้เสียงมันไม่รู้แป๊บนึง
ถ้าทำ โอ้ยไม่เก็บใหม่
ไม่ยิงเราอ่ะพี่ชาย
ป้ายปะตัวนี้เราจะตายปะวะโดนตีโฟอ้าวน็อกอีกรอบไอ้เหี้ยกูหาวะไอ้สัส กู
อีกลูกไหมพี่
สวยน้อง น่ารัก
เข้าหมดเลยใช่ป่ะพี่
ข่วยเอ้ยยังไม่โดนหัว
เข้าหมดเลยใช่ป่ะ
ใช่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  ขึ้นไปอีกมันขึ้นไปอีกขั้น ตรงมาร์ค น็อก ของเอ๋อ ฮึบ ไปเกินไหม ทางข้ามเนาะ มาส้ม โอ้โหที่ตายเลยว่ะ มีตัวมาร์คเหลือง หัวแตก
ตรงไหนพี่
เนาะ มาตรงมาร์คเลย โซนปะ มีคนมา
Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you.
มันฟักยูเฮียอะไร
ตรงข้างล่างพี่
ชั้นหนึ่งเหรอ
ตรงประตูเลยทางออกมาอยู่ตรงศพผม